สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับผมมื้อนี้ก็ได้เพราะว่า มื้อนี้เขาสิลาบปูนะครับปลาเขาก็ลาบมาดูแล้ว แต่เบิ่งวิธีลาบเด้อครับ
แกะแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อ
เรียบร้อยแล้วครับผมมื้อนี้ บ่มันฟัก
แม่นปลาดุกเลยพี่น้อง
เขาแกะแกะกระดองดิ ออกมาอยู่นำกันดิ
เงินเฮียเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับผมมื้อนี้ก็ได้เพราะว่า มื้อนี้เขาสิลาบปูนะครับปลาเขาก็ลาบมาดูแล้ว แต่เบิ่งวิธีลาบเด้อครับ
ปูโตพอดีพอดีเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับเขาเขาสิเขาจะเอาแตะน้ำน้ำปูนี่ล่ะ เพราะว่าเขาแกะออกแล้ว เขาจะขวดเอา มันมันออกมานำจังซี่ล่ะเขาสิตำใส่กัน
ปูก็เริ่มมันแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ถ้ามันถ้าเขาตำใส่กันเลยนี่ มันอาจจะขิวขิวขี้ขี้ปู
อ๋อ
ปกติเราก็ต้องแกะจังซี่ล่ะครับ นี่ แกะออกเลยแกะออกเขาก็ไม่กดตัวนี้ล่ะ
ดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านครับผม
พ่อใหญ่ปอมสิพาลาบปูบ่นะ <laughs>
ท้องท้องบ่แกนบ่พ่อ
บ่เขาสิตำอยู่แล้วเขาตำเอาแตะน้ำมันอยู่แล้ว
อ๋
โอ้กระเตียวมันบ่ออกวันเถอะ
อ
บ่ ก็คือกระเตียวมันก็บ่มีผลลัพธ์อิหยัง นี่เขาสิแค่เอาดอง
โอ้
เอามันจังซี่ล่ะนี่
เอามัน
ออกใส่
เอาบ่เอาเบิดอยู่ในหันติพ่อใหญ่
บ่เอามันในขี้มันนี่นี่นะ
ไป ฮะ
นี่นี่คือตัวนี้มันเป็นเป็นองค์ขี้มัน
เอาว่าแม่นมันเบิดแม่บ่แม่นติ
เว้ยมันสิมันหมดจังไดเดี๋ยวนี้
จักแล้ว <laughs>
เออก็คือปูคือปลาคือตัวแนวนั่นล่ะ นี่เอาแกะออก เห็นว่ามันมันสิอยู่จังซี่ล่ะนี่
โอ้ถือว่ามันค่ะ
บางคนเขาเจ้าก็ก็ตำเลยก็ได้แต่ว่าผมว่ามัน มันถือกินฉี่ปูนี่มันสิขิวดิ
มันสิคิวว่าติ
มันสิขิว
เอาขี้กับกระดองออก
แม่น คือมันบ่มีความหมายแล้วเขาสิแค่เอาแต่มันแค่นี้นะ อันดำๆมันคือขี้มันเด้นี่
มันมันมีน้อยๆหนึ่งอะ
อ๋อ
มันน่ะมันจะมีซ้ำนี่ล่ะ
คันแม่นแม่แม่ก็กวาดเอาเบิดแหล้ว <chuckles>
มัน
บ่ได้ดิ
เออ อันนี้ตัวใหญ่นี่ก็สิมันหลายเดะเนาะ
เออ
อืมพี่น้อง
นี่แค่จังซี่ล่ะ
โอ้แข็งยากมันแข็ง
มันแข็งตัวใหญ่
ตัวนี้ล่ะยิ่งดีลาบอ่ะลาบเขาเจ้าลาบปูเขาเจ้าบ่ต้องการตัวน้อย คันตัวน้อยก็คือ
มันบ่มี มันบ่มี
พ่อใหญ่
บ่บ่มีบ่เอาเออแม่น
ว่าจั่งซี้ อุ๊ย
อันนี้อันนี้มันเป็นปูเถิกเนาะ
เป็นตัวตัวผู้มันสิบ่ค่อยมันปานใดเด้
เออ พี่น้องเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ปอมกับสุดใจเพิ่นแกะปูก่อนเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า
ละมันจึงมวนเอาเลย
จ้า
โอ้คงลงสีมันไงคือ
พี่น้อง อันนี้แกะแล้วเรียบร้อยแม่นบ่พ่อใหญ่
เรียบร้อยแล้วครับผมมานี่
บัดเราสิตำ
ของไอ้วิทย์ หรือว่าของไอ้หนึ่งทีมงานลงสีเขาครับผมนี่โคกใหญ่เลยนี่เอามานี่เขาสิ
เอามาห่องที่นี่เด้อพ่อใหญ่
เขาต้องตำนี่ครับ
จ้า
ห้วยๆไปห้องไหนนี่นี่ไหมมันมี
พอ
ขางของมันอยู่นี่ไหม
อืม
เขาจะตำเลยครับบัดนี้ตำเขาจะกันน้ำนี่ครับบัดนี้
เราได้เอาน้ำใส่บ่พ่อใหญ่
ใส่จักหน่อยดิกับบ่แม่นว่าบ่ใส่
ตำแล้วล่ะพี่น้องบัด
ซอยกันตำ เบิ่งนะครับนี่คือน้ำประมาณครึ่งแก้ว ใส่หลายคนนี้บ่ได้อาจปูสิจาง
เฮาหยวงสิก่อนเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะเนาะ
ต้องคนล่ะเนาะต้องคนให้มันเข้ากันเด้ นี่
หน่วยมันออกออกก่อนพ่อใหญ่
เอ้ย สากกันงามคักเนาะสากไง <laughs> สากไงอยู่ดิ เอาได้ครับบัดนี้ ไม่กินนอนลูกเต่ามันต้องคนอยู่ ทั้งนอกทั้งหน้าทั้งบุ่มก็ได้ เพิ่นก็อยากกินสิล่ะ <coughs> ตัวนี้เขาสิกันนี่ครับนี่
กอง
กันในน้ำออกเลย
กองบ่แม่นกันกอง
อืมอืมกองนั่นละ คือกองคือกันน้ำออกนั่นละ เป็นเนื้อเป็นหนังคักๆ เด็กสำนันเด้อครับพี่น้องเอาอีกกัน เพราะมันเป็นชุดสอง <laughs> เธอแซ่บก็แต่ว่า
เนี่ยเราก็สิเฮ็ดจั่งซี้เราก็สิเอามาตำแล้วเราก็สิเอาน้ำใส่กรองเอาอีกแม่นบ่พ่อใหญ่
เขาต้องทำอีกชุดหนึ่งดินี่ ทำอีกดินี่
เรากรองแล้วได้ส่ำนี้เนาะ
ได้ซ้ำนี่เด้อครับผม
มันแม่นเรากรองสองเที่ยบ่พ่อใหญ่เราบ่พอสามเที่ยเนาะ
ก็ซ้ำนี่ล่ะโอ้ยสามเที่ยวบ่ได้มันจืด ข้างแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นได้ขึ้นของเพิ่นเองดอก
สิบ่ได้น้อยติพ่อใหญ่
โอ้บ่หน่อยดอกได้เป็นจานมันใหญ่หมดแล้วเนาะ นัวเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิอุ่นขึ้นของเพิ่นเองดอก อู้ลมแห้ง มันต้องหลบไฟหน่อยจังหน่อย นี่ จังสิเขาดักหน่อยจังหน่อย สมมาหน่อยที่เพิ่นเนี่ย ขึ้นน้ำกันมาเลยเนี่ยตอนเขาต้องเบิ่งว่าสุกแล้วเขาเสียน้ำไว้ซ้ำใดเสียนั่นล่ะ น้ำกับน้ำ ปูเขาเนี่ยล่ะ
เฮ็ดแขนๆเด้อพ่อใหญ่
กำแขนนี่ละกำลังสิแขนอยู่นี่นี่น้ำมันสิเบิดแล้วเดี๋ยวสิได้ปรุงแล้วเนี่ย
จ้ะพี่น้อง น้ำเพิ่นแห้งสิเบิดแล้ว
นี่คือว่ากันกันเนื้อกันตัวใส่กัน
โอ้เป็นตาแซ่บคัก
<laughs> ว่ามันทอดไข่อยู่
เห็นแต่อั่นเฮ็ดงานนำกันเพิ่นเฮ็ดไปสู่กินพวกยายอ้อย
โอ้ยมันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้เพิ่นเนี่ย
แล้วว่าคือลาบไก่นี่นะ
ครับพี่น้องตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะเรา
ผมสิปรุงเด้อบัดนี้พี่น้อง
เรียบร้อย
อันนี้มีแต่มันกับเนี่ยมันโดยตรงเลยพี่น้องเพราะว่าปูอยู่นี่บ่อึดบ่อยาก บ่อึดอยาก
บ่อึดอยาก
อยากอยู่ ใส่เกลือก่อนพี่น้อง
แต่อยู่ทางเรามันมันอยากเบิดแล้วไปอยู่ทางอื่นพี่น้องสุดใจสอนดูหลายเลยเบิด
จนนั้น จนไทอันซุ่มไปสอนนำกันเลยเขาเจ้าซา
เออ
มันไปใส่หมดละปูว่าซั่นผมก็บ่ปากบ่ติง
<laughs> บ่บ่ปากว่าติย้านเพิ่นว่า
ย้านเพิ่นว่า
เออ
ผมก็อดคือกันช่วงนี้พี่น้องฟังนี่ก็จ้าก็ ซ้ำสิกินก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า เราอาศัยเอามาให้ เป็ดให้ปลากินนำ ผมสิใส่พริกป่นนิดหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าผมมีพริกหั่นอยู่ แต่โอโนะนี่ขาดบ่ได้
แนวอื่นขาดนี่พอไคอยู่เดะเนาะ
แม่นครับ
คันโอโนขาดนี่
ข้าวคั่ว ยังปลาร้าจักหน่อยหนึ่ง นี่ อันนี้สะระแหน่เด้อพี่น้อง อันนี้หอมรวม อันนี้ใบเลื่อย มื้อนี้เครื่องเทศครบอันนี้ใส่ ผักแพรวพี่น้อง
แพ้วจ้ะ
คุณแพรว นี่
โอ๊ยโอ๊ยลูกข้อยลูกข้อยลูกข้อย
นาวพี่น้องนาว
มะนาวจ้ะ
ครับนาว นาวจักหน่วยหนึ่งอะผมว่าพอดีพี่น้อง อืมพี่น้องตอนนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วคนก่อนเด้อบัดนี้ โอ้เป็นน้ำงามเป็นก้อนดีดีพี่น้อง
นี่ก็คือลาบอีหลีเนาะ
ครับ ส่ำลาบไก่ลาบ ปลาดุกมันตัวนี้พี่น้อง
คือลาบปลาดุกอีหลี
แม่นที่เราสับปลาดุกแล้วเรามาเฮ็ดจั่งซี้ลาบ งานปลาดุกเลยพี่น้อง เอาพี่น้องชิมเบิ่งก่อน
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ เป็นใด เดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินเด้อพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับพี่น้อง
ลาบปู
ลาบปูนี่ที่ผมซิมนะพี่น้อง
โอ้เขียนโคโค่เลย
มันสิออกสไตล์พวก คล้ายๆปลาดุกแต่ว่ากินออกเป็นกุ้งไหม กินแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง
อืมเขาเจ้าเอื่นว่ากันเอาแต่เนื้อแต่หนัง
บ่ได้เอาน้ำมาหยังออกจักเม็ดเลยเนาะพ่อใหญ่
บ่เด้ บ่ได้เอาออกเพราะว่าเฮาเฮาแกะแกะกระดองดิ
แซ่บคักเด้อ
เอาพ่อลุยบัดนี้
เอา
อันนี้ลาบปูจ้า
เพราะว่าหิวแรง
บัดนี้มื้อนี้เราคือมีแนวกินหลายแท้สุดใจ
หลายที่ครับมื้อนี้เพราะว่า
มื้อนี้พอดีบ้านผู้ใดก็พ่อ
บ้านแม่ม่อนเฮาครับ
เพิ่นเป็นบุญเดะเนาะ
บาดแม่ม่อนจ้ะ
บ้านแม่ม่อนเพิ่นเฮ็ดบุญกฐิน
จ้ะ
บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดให้เจ้าของนี่
แม่น
แม่ม่อน
แต่ว่าแต่ว่าแม่ก็สิได้ไป
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แต่เพิ่น
ครับ
แม่กับพ่อสิได้ไป ถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด
จ้ะ
บ่แม่น
ประเพณีบุญกฐินของเพิ่น
เพิ่นไปบอกมาแล้วว่าให้อันไอ้สุใจไปนำกัน
อ้อ
จ้ะ
ไปเฮ็ดอิหยังซอยกันกินข้าวกินน้ำแล้วเนี่ยเอา
<laughs>
ว่าเฮาอยู่นำกันดิ เอาครับโอ้ยคุยลาบปูกัน
นี่พี่น้อง
<laughs> ผู้ใดเป็นผู้ปรุงนี่สุใจติ
สุดใจปรุง
แม่น
นี่เห็นบ่เขาเอิ้นว่าลาบแขน
จ้ะ นี่แนวกินเราก็มี แกงเขียวหวานมีนั่นน่ะน้ำยา ป่าตำบักหุ่งข้าวปุ้น ของ แม่ดอนเพิ่นเอามา
มันก็เสียบแต่
ให้จ้ะ
มันก็เสียบ บ่แม่นลาบปลาคล้ายๆว่าลาบปลาก็บ่แม่นนี่
มันกินออกกุ้งไหมผมว่า
อืม
คล้ายๆก้อยกุ้งพี่น้อง กลิ่นปูนี่หายไปหมดเลยแหม
นั่นล่ะให้จำไว้เด้อครับพี่น้องแต่ว่าเขาแกะดองนั่นล่ะ ห้ามเอามันมีกี่ปูอยู่ มันมีอยู่กลาง
อืม
หมันมันมันเนี่ย ขวดเอารถ
อย่าเอา อย่าเอาขี้ปูออกว่าติ เอ้ย อย่าเอาขี้ปูใส่ว่าติ
มันฉิว
ไม่ใช่เรื่องเขาครับ
มาเด้อแม่ลีเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
ลาบปูบักใหญ่เลยมื้อนี้
เงินเฮียเด้
<laughs>
อื้อฮือ
บาด สุดยอดคักอีหลีบ่กินลาบปู อืม
มื้อนี้ได้กิน กินกับข้าวที่ กับข้าวจั่งซี้ สิได้บุญเด้อพี่น้อง เพราะว่า พระเพิ่นผ่านการสวดให้แล้ว
อืม พระเพิ่นฉันก่อนแล้ว
ครับ เพราะว่าอันนี้คือเอามาจากเรือนงาน แต่อันนี้เราเฮ็ดเอง คือ ถ้าพระเพิ่นสวดเนี่ย กับข้าวซุมนี้ กับข้าวทุกอย่างก็ถูกสวดไว้นำ
แม่ดอนเพิ่นคิดฮอด ก็เลยเอามาสู่กินพะนะ
โอ้ ครับเพิ่นมามาข่อยก็จนว่าเราอยู่ข่อยไปเห็นมะขามเหมือนว่าโอ้มะขามแม่ดอนนี่ว่าอยู่เนาะ
อืม
บักหุ่งก็แซ่บแซ่บ
อือ ตำบักหุ่งแต่ละคนสูตรบ่คือกัน
อืม
แล้วเพิ่นบ่บอกสูตรเด้อพี่น้อง
ว่า
ว่าเพิ่นเป็นแม่ค้า
เพิ่นบ่บอกคนมาง่ายเด้อเรื่องหมู่นี้
บอกบ่ได้พี่น้อง
คันบอกก็ซ้ำคือบ้านเราแม่นบ่
ครับ
โอ้เขาเจ้าซื้อกันบักแพงหมดดิซื้อสู่กันนี่
แพง
แต่ว่านั้นเขาเจ้ายังบ่อยากให้กันอยู่ คือมันตีของ บ่หยังดอก คือตัวนี้แต่ว่าเฮาบ่แพงดอก เป็นลาบปูนแต่ว่าเฮ็ดคือผมอีหลีเด้อ
อยู่ทางอะ โอ้ย ไปงานอยู่ทางไปบ้านท่าปะทาย
บ่ให้คนมาง่ายเด้อเรื่องหมู่นี้ นี่แหละครับ
ตำมันก็ตำคือกันอยู่เดะ
อืม
ร้านข้างกันบ่มีคนแต่ว่าร้านนั้นได้เรียงคิวกันเข้า
แม่นครับ
อะ เอ้า ร้านนี้หมู่นี้คือบ่มีผู้ซื้อ คือเพิ่นมีอั่น
ที่หนึ่ง
มหาเสน่ห์
บ่ดอก คือก็เจ้ากับ
มันก็เป็นสูตรเดะแม่
อืม
ตำบักหุ่งนี่ร้อย ร้อยร้านติดกันเนี่ย
อืม
ทุกร้านสิรสชาติบ่คือกัน
คือเขาเจ้าที่กินมาสุรานั่นล่ะคือร้านนี้แซ่บกว่าหมู่เขาเจ้าเลยบอกกันต่อไป
แม่นครับ
ก็เลยซื้ออยู่ร้านนี้
เนาะ
บัดได้ยินอั่นเลาว่าช่องเจ็ดเพิ่นไปถ่าย
อืม
มีคนไปถามสูตรนำเพิ่นไปขอซื้อสูตรนำเพิ่นหกหมื่นเพิ่นก็บ่ขายพะนะ
นั่นล่ะเห็นบ่
ก็เลยว่าป๊า คันเป็นเจ้าของนี่หมื่นเดียวก็ขาย
บ่ได้เดะ
ว้า
บ่ได้เดะแม่
<laughs>
นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าตัวขาเจ้าของ
อืม
อืม
เขาเจ้าบ่ให้มึงงานเด้ออย่าสิคิดว่าได้เป็นเรื่องสูตรเรื่องหยังเรื่องเก็บกับข้าวน้ำ อืม มาแม่แน่น
ส่วนมาก
<laughs> ลืมเอิ้นตัวนี้แม่
ส่วนมากสูตรเขาเจ้าก็ให้ลูก
ลาบปูนี่นะนี่ได้เลยมาแม่กินข้าวเด้อบัดนี้พ่อลาบปูบักคักเด้อบัดนี้ นี่ไอ้เป็นจมันถึงไอ้ว่าไทยล่ะครับ หรือผู้ใดทุกคนนะครับถึงอุ่นต้น อุ่นต้นมาท่านได้เด้อครับตัวนี้เป็นวิดโคอยู่ <laughs> ยังเป็นเนื้ออะไรไอ้นี่ก็ได้
แต่ว่า เพิ่นบ่ไข้บ่หยังแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเชื้อบ่ทันเบิดเนาะ
อืม
ตรวจก็ยังขึ้นสองขีดอยู่เทิงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ให้ส่วงให้เซาเด้อ แม่นิดพ่อขวัญก็ ให้ส่วงให้เซาแข็งแรงซุคนซุคน
บ่ต้องย้านเด้อพ่อเด้อแม่ พอคนเฮาก็ได้กับแม่นี่บ่ต้องย้านดอก บ้านดูเขาเป็นหมดทุกคนแล้ว
บ่ทันเบิดเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมนี่ล่ะวะท่านเป็นน้ำมู
อืม
ยังไงบ่
บ่ตรวจซื่อซื่อ
ว่า
ยอมซะพ่อ เราบ่เป็นแล้วดีแล้ว
อืม
บ่ตรวจซื่อซื่อเลยบ่พ้อ <laughs>
บ่มันเป็นลักษณะแบบไหนสินี่นี่
เดี๋ยวให้พี่ต้นมาก่อน
อืม
เราสิได้สัมภาษณ์
ถามว่ามันเป็นลักษณะแบบใด
สัมภาษณ์จากผู้ประสบการณ์จริงเลยเนาะ
<laughs> ถึงแล้วเนาะ แก่เอ้ยหลาย อยู่ตามหมดไก่ช่วงเช้าเด้อเดี๋ยวมึงแล้วว่า บ่เป็นหยังดอกหน้าตาสดชื่นดีอยู่ หัวแฮนแฮนอยู่
พี่ พี่สุราษฎร์บ้านเฝ้าเป็นจั่งใดน้อคุมื้อนี้
อืม
มื้อวานมื้อก่อนเห็นแต่เฟซถูกแท็กมา นะ
เอออนุวัฒน์เขาเป็นไดวะนี่ก็ว่าตัว พ่อเบิ่งในข่าวว่า
ปลอดภัยปลอดภัย
ตายร้อยห้าสิบดิ คือเป็นสองร้อยห้าสิบนี่แหละ ป๊าดคนไหนไปเหยียบมันคักกันแน่แต่เดี๋ยวนี้
อันนั้นสะพานอินเดีย
คนเป็นแสนเนาะ คนเป็นแสนกัน
แต่ว่าอนุวัฒน์เขา ปลอดภัยมันปะ
ครับ
โอ้ดีใจน้ำ
เพิ่นก็สิอยู่ไกลหม้องไปเที่ยวนำแหน่ล่ะเลยบ่ได้ไป
เออใครคือจัง สิเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นทางพุ่นล่ะเพิ่นว่า เพิ่นบ่อยากให้ไป มันเพิ่นสิดูที่ไหนบุญ โอ้ก็ตาลายบ่น้อง
โอ้
แต่ว่าตายที่ก็ เขาเจ้าบ่ได้เกลียดได้ชังดอกกันตายยิงไปยิงเด็กน้อยเลี้ยงสั่นเขาจังสั่ง อันนี้คือว่า นี่เขาเจ้าสงสาร
อืม
แต่เขาก็สงสารกันอย่าตน ว่าบ่สมควรสิตายแบบนั้นบ่
แม่น
เออ คันเด็กน้อยกับครูนอนอยู่ซื่อนี่ไปยิงมันยิงเอานี่นะเขาเอิ้นว่า คนทั้งโลกเขาบ่รับยอมรับดอก มันเจ้าของมาตายก็เหยียบดินบ่ได้แค่นั้น แต่นี่โอ้แต่ตวนเพิ่นอยู่ เพิ่นก็อยาก
ป๊าด เราสิบ่ได้ไปหาปูมาเฮ็ดกินอีกเลยติ คือแซ่บ
เอ้า ก็บ่ซั่นก็ว่ามีสูตรเฮ็ดอยู่เนาะ ถ้าเราบ่แกะจั่งซี้นี่ มันสิมีกลิ่นขิวเดะ ขิวขี้ปูนเดะ
อืม คันยามเราจี่กินน่ะ เรากินหม้องหั้นมันบ่เป็นหยัง
เออ เนี่ยมันก็ใช้เวลาโดนเรามาแกะแล้วก็บ่ถือว่าโดนน่ะครับบ่ทำไหนส่ำหนึ่งเขาเจ้านี่เป็นคนแกะเร็ว พอแกะปุ๊บเขาเจ้าใส่
โอ๊ย ลูกข้อย
ใส่ไม้จั่งซั้นล่ะ
พี่น้องเอ๊ย
ใส่ไม้น้อยๆ
เสียดายแท้
ส่ำตอกนั่นล่ะ เขี่ยปั๊บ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 เขี่ยเขี่ยเอามันมันนะ
ทิ่มหัวทิ่ม
อืม นั่น ว่ากูหน้าแล้งมันคักกว่านี้ดิ มันมันบักใหญ่บ่เด้น่ะ
บัดนี้มันสิเหลืองคักแหมมันสิบ่
อืม
มันสิเหลืองโอ้โฮ
โอ้ครับพี่น้องกับข้าวยำ มันเป็นยามมื้อเช้าหรือยามเที่ยงที่จั่งใดวะ แปะเที่ยง
เช้าอยู่พ่อ
<laughs>
แต่มื้อนี้ครึกครื้นแหน่หน้าบ้านคนหลาย
ก็บ่เป็นหยังเด้อครับเพราะว่า เป็นบุญเป็นนั่นเนาะเฮาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน เฮาก็ต้องไปหากัน
เอาอีกบ่พ่อใหญ่เอาอีกบ่
ไปซอยกันนี่บ่บ่บ่อันนี้หลายแล้วนี่
อา
ครับมื้อนี้ผมก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วว่ามื้อแลงหรือว่าตอนใดก็จังคอยติดตามอีกต่อไปเด้อครับว่าสิเป็นหยังตัวจังไหนหรือสิไปจังไดตอนใดเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ